อ๋อโต๊ะโบอยู่ ตรงนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
นั่นปาร์ตี้มั้งไม่น่าใช่ไม่มีโต๊ะ
แวะยืนตรงนี้
นะ นะนี่ไงเดิน นะ หนึ่งสอง อืม
ห้องข้างบนเล็กกว่า
อืม
ห้องข้างล่างใหญ่กว่า
อืม
แต่น่าจะไม่มีหน้าต่างวะ
อืม
เพราะว่าดูมันชิดอยู่ข้างล่าง อาหารเช้าเหรอจ๊ะ อ๋อ แล้วห้องชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อยู่ตรงไหนอะไร อยู่ตึกข้างหน้า อ๋อ ถ้าพี่มาจองก็คือห้องข้างล่าง ถ้าเกิดชั้นหนึ่งก็จะอยู่ห้องข้างล่าง ข้างหน้า
ใช่
ว่ากินข้าววันนี้
จ้าจ้า
โอ้เดินกี่ชั้นแล้วเนี่ย
อืมมีปะ
ฮะจะขึ้นไปดูอ่ะ
ไม่ขึ้น ลิฟต์อยู่ไหน
ไม่รู้
ฮะ
ลิฟต์อยู่ตึกข้างหน้า อ๋อ นี่ไงตึกสองสามสี่ห้านี่คือข้างหน้า
อืม อืม
อันนี้มีห้องไหน
อืมอืม
สวย กว้างอยู่นะที่รัก กว้างอยู่
อืมอืม
กว้าง
อืม
กว้างนะ อันนี้ห้องอะไรนะอยู่ห้องตรงนี้ก็ติดห้องน้ำจุดแปดเนี่ย
อืม ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าติดห้อง
ไม่มีแต่เดิน
ก็ยังมีมั้งครับ
ไม่มีก็คือข้างล่างมีการแปด ก็กว้างอยู่แต่เอียงเลย
กว้างอยู่ไม่มีหน้าต่าง
นี่เนี่ยค่ะหน้าต่างฝั่งนี้
หน้าต่างฝั่งนู้นฝั่งนี้
เอ๊ะถ้างั้นตรงนู้นที่มีเปิดประตูข้างหน้าห้องก็ไม่มีหน้าต่าง
อืม
นั่น swimming pool ขึ้นไปดูก่อนนะ
ไม่ฮะ เอา
ขอเข้าไปดู
ยากแยะ
อ๋อสองสามสี่ห้าอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะที่กินข้าว ก็ได้อยู่ ต้องอยู่ชั้นไหนดี ชั้นสองก็เพิ่มตังค์สองร้อย
อืม ถ้ามีลิฟต์ก็โอเคชั้นไหนก็ได้
มีลิฟต์ข้างหน้า จะเดินมา
อืม
จะเดินลงลิฟต์ไหมเดินตรงนู้นปะ
อุ้ย
เดินไป
เด็กข้างใน
เดินเข้าไปดีกว่า ไม่มีลิฟต์ อยากให้ตกแต่งสักสิบทำไมคะ
ไม่มีลิฟต์หรอ
มีลิฟต์ อ่ะจะห้องแบบไหน
นี่อืม
ไม่ดิ
เข้าไหม
ไม่ลงมามา
เอ้ามามามาชั้นนี้มีชั้นสามเนี่ย
นี่ชั้นอะไรชั้นสอง ไม่ได้ใช้ลิฟต์อีก จองชั้นไหนดี แต่ห้องล่างดูมันทึมๆนะแต่ไงเราก็ไม่เปิดหน้าต่างไม่ใช่หรอเพราะว่า
อืม อืม
เราก็อยู่แต่แอร์
อืม
อ๋อแปลว่าสองสามสี่ห้ามองเห็นทะเล
อืม
มั้ง
ใช่ชั้นหนึ่งก็มองไม่เห็น
แต่ชั้นหนึ่งเดินออกไปทะเลได้ไง
อืม
ลำบากก็แค่ตอนเดินไปสระว่ายน้ำกับไปกินข้าว ถ้าจอดห้องอาหารเช้า
ตรงนี้ อ๋อ ครับ
ก็โอเค ไปเปลี่ยนห้องไหม
อืม
เปลี่ยนชั้นจอง
อืม
ชั้นหนึ่งข้างหลังมันก็ปิดเนี่ยข้างหน้านี่น่าจะปิดด้านซ้ายด้านขวา ปิดหมดเลย
ไม่ อืม
แล้วถ้าไปแม็กตรงนั้นอีกไกลปะ
ไกล
อยู่ตรงไหนของแม็ก
นี่อยู่ต้นหาดนี่มันอยู่สุดหาด กิโลนึง
แต่ก็ดูพระอาทิตย์ตกได้นะตรงนี้
อืม
สุดนู่นเลยเหรอ
อืม
ต้องเดินแล้วพักกับข้าว ก็เซเว่น
อืม
ก็มีเซเว่นอยู่ข้างล่างด้วย
อืม
สุดนู่นเลยที่อาร์คเบอร์เกอร์คิงอ่ะ
ไม่ใช่สุดโค้งไปแล้วก็ไปสุดนู้นไง
ก็อ๋อถ้าอยู่ชั้นอื่นก็อยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็มองด้านข้าง
อืม อืมชั้นห้าอยู่เนี่ยมองทะเลได้เลย ต้องเพิ่มตังค์สองร้อยอ่ะ
ฮะ
ต้องเพิ่มตังค์สองร้อยอ่ะ
อะไรคือเพิ่มตังสองร้อย
ชั้นห้า
ชั้นห้า ไม่นะ ไม่ใช่แค่สองร้อยเป็นพันเลย เราจองข้างล่างห้องละแปดร้อยใช่ไหม
อืม
น้องเขาไม่รับจองอ่ะพี่ไปจองผ่านแอปเลยไหม หรือเราจะพักที่นี่แค่สองคืนแล้วเดินใหม่
อืม แล้วก็อีกคืนนึงก็ไปอยู่หัวถนนนะ เดี๋ยวพักที่นี่คืนหนึ่งก็ไปอยู่หัวถนนสองคืน
แต่ที่นี่มันก็ถูกแล้วนะ
ทั้งหัวถนนถูก
คืนละเจ็ดร้อย
แปดร้อย หัวถนนก็แปดร้อยเจ็ดแปดร้อย
สองพันสี่สองพันสี่แปดสามยี่สี่
อืม
มันแปดร้อยนะเนี่ยเพราะมันหกร้อยแปดสิบแต่บวกภาษีม่วงบอกนู่นบอกนี่ ก็แปดร้อยนะเนี่ย
อืม
เพราะมันสองพันสี่
อืม
เนี่ยแต่ถ้าไปนอนห้องซูพีเรียข้างบนอะที่ยะ
อืม
เนี่ยวิวทะเลบางส่วน
อืม
พันสี่
อืม
พันห้า
อืมอืม
พร้อมวิวทะเล
อืม
หกร้อยแปดสิบแต่ทำไมเบ็ดเสร็จแล้วกูต้องจ่ายสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดวะ
อืมสามคืนเนี่ยหกร้อยหก
สามคืน ไม่ใช่หกร้อยจริงเนี่ย
แปด
นี่ไงคืนละแปดร้อยสิบบาท
อืม
หกร้อยแปดสิบไม่มีอยู่จริง
อืม
แต่ทำเลมันก็ เซเว่นอยู่ข้างล่างเนอะ
อืม
ไม่อยากแบบไม่มีอาหารเช้านะ
โอ้โฮอันนี้สวยอะ ลางๆ
ไม่จะเปิดเป็นห้องให้เช่า
อืม
แต่ดูกระบี่รีสอร์ทสิ
แล้วก็พันสอง อันนี้มันมานานยัง
เก่าอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าจะ renovate Booking จะถูกกว่านี้ป่ะเนี่ยจอง Booking จะได้เลื่อนอันดับแต่ยังไม่ได้เลื่อนสักที
อืม
นี่หลุมระเบิด
อืมอืม
ราคาก็พอกัน
อืม กระบี่รีสอร์ท
สองพันสี่แปดสิบ
อ่าลองกระบี่รีสอร์ทดีกว่างั้นนะ
สองพันสี่แปดสิบบนอาหารเช้าป่ะวะ เพราะว่าที่นี่มันอัพนี่ไงที่รักอันนี้ดีกว่ามีอาหารเช้า แหมมีอาหารเช้าให้ซื้อเพิ่มอีกเลย
อืม
ก็ไม่มีอาหารเช้าสองสี่แปดศูนย์ ถูกแพงกว่าห้าสิบบาท เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าใช้สิทธิ์ ดีที่นั้นถูกกว่าป่ะ
ฮะ
ดอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่อยู่
ดอกสาระ
อืม
โอ้ตรงนี้แน่เลย อ๋อมันก็คือที่ยักษ์ว่าก็คือเดินขึ้นมาตรงนี้เหรอ
เปล่า
ไปเซเว่นก่อนเผื่อมีหน้ากาก
เซเว่นไหน
นี่อ่ะเขาชี้เข้ามา
อ๋อ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอที่พี่ยาใจนี่เข้ามาตอนแรก
ใช่เปล่าวะจำไม่ได้อะ
ไหนอะเซเว่น นี่ไงเซเว่น
อืม ดูซิดูซิมีจองไหม อืม อืม
ก็ดีนะคะอยู่บนเขา
เหนื่อย
อืม ดูสิสิบกว่าปีแล้วพากาใสยังอยู่เลยอะ ตอนนั้นน่ะยังไม่มีตรงนี้เลย
อืม อืมเราอยู่ในลึกวันนั้นไม่ใช่เหรอ
ฮะเราอยู่ลึกเดินไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่เดินได้แต่ลึกวันนี้ไม่ใช่เหรอแต่อยู่ซอยเนี้ย
ก็เดินได้อยู่ โอ้น่ากลัวอยู่มันฉวดไปแล้วไม่รู้
อืม
อยู่ตอนนี้อ่ะที่เดินออกมาแล้วเจอผักกาดใสที่มันเพิ่งสร้างเสร็จ โกด้าคิทเช่น ไม่อยู่ซอยนี้เหรอคะ
อืม
เราไม่ได้อยู่ทางโน้นกลางตรงนี้หรอ
นี่อยู่มันจะอยู่ซอยเนี้ยมัน มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ อืม
ทางนู้นตรงนู้นมันเป็นรีสอร์ท
เนี่ยแล้วก็ถึงตำรวจท่องเที่ยวแล้วกลับไปฮะ
ขนาดเรามาพักผมยังว่าไม่ค่อยมีอะไร
อันนี้น่าจะมา
แต่ถนนมันสวยนะเขาทำใหม่ โอ้ย
อืม
ไปผิดช่องตกใจ เราจะถ่ายตรงนี้
ไป
นาวีด้าอะไรตรงนั้นก็เหมือนน่าพักเนี่ย
อืมกระบี่หน้าพักกระบี่ที่สอง อืม
เราใช้เวลาเดินชั่วโมงเลย
อืม
ออกมาเจ็ดโมงสิบสองโรงแรมก็โอเคนั่นแหละพี่ยักษ์เพราะมันก็แปดร้อยแล้วอะ
อืม
หรือจะดูถูกกว่านี้
อืม
e-booking ก็แปดร้อยหรือเข้าหรือจอง booking ดีเพราะว่า booking อะมันจะได้แต้มเพิ่ม
อืม อืม
เพราะว่ามันบอกจองอีกสองครั้งก็จะเลื่อนระดับแล้วไง
อืม
จากโกไปเป็นไดมอนด์
อืม
แต่เนี่ยตั้งแต่มีทริปนะไม่เคยจอง booking เลย
อืม
นึกว่าทริปมันรวมก็ไม่เห็นรวมเลยหกร้อยแปดสิบก็บวกไปเป็นแปดร้อยไง
อืม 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 เริ่มปวดแฮะ อืม
ก็อยู่ชั้นหนึ่งอะเนาะไม่เป็นไรหรอกเปิดแอร์ปิดม่านเนี่ย
อืม
มันไม่อึดอัด
อืม
ห้องมันก็ใหญ่อยู่เดินไม่อึดอัด
อืม
หลังจากไปส่องแต่มีคนบอกว่าห้องเก่า
อืม อืมเก่า
เนี่ยก็เจอรีวิวแล้วใช่ป่ะ
เจอ แต่ว่ามันก็มีบ้างแหละ บางโรงแรมก็มีแบบนี้ ห้องใหม่ก็มี
แต่เขาบอกว่าข้างล่างอ่ะเป็นอ่างอาบน้ำ
อ๋อเหรอ อืม ฮะ ยอดด้วย หือ นี่ไง
ไม่ใช่ไทย
สุดท้ายอะ
มีเจ็ดบ้าง
โอ้
อันนี้โรงแรมอะไรอ่ะลาวินดาแต่ตรงนี้ไม่ใกล้ใหญ่
อืม
น่าก็คือเรา
อ่ะเวียนแล้วรถเลี้ยวแยกเยี่ย
เนี่ยฝนที่สุดไปเมื่อตอนหกโมง
อืม
ก็มีแดดไงแล้วตอนที่มันตัดสินใจไปไล่เรียนมันก็มีแดดอยู่ไม่ใช่เหรอวะอ้วน
ฮะ ก็มีแดดไง ไม่ ไม่มีเมฆดูแล้ว ยมดี
ลมปีลมปี
มันได้ขึ้นหน้าพายุนี่ หรือพายุอะ ไม่อยู่ ของมาเลย
อะไรนะหกร้อยแปดสิบไม่มีอยู่จริง
อืมอืม ก็โอเค
อย่างตอนนี้เราสามารถดู พยากรณ์อากาศได้ถึงสิ้นเดือนเลยป่ะก็ไม่ถึง
อืม ก็สามสิบวันแต่มันก็อาจจะไม่ตรงก็ได้ไม่เอา
นี่อย่างวันนี้ก็ไม่ตรงเลยบอกฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงไป
หึ
แต่นี่ตกมาตั้งแต่เช้า
อืม อืมท้องฟ้าสะอาดแล้ว อืม
ไปไหน ไม่ไปไหน ไปกัน ไปไหนวะ โอ้น้องเขาเปิดเองอยู่เอง
อืม
แปดร้อยไม่มี ถ้างั้นเราก็ย้ายไปจอง Booking นะ
อืม ก็ดูไหนมันถูกกว่ากัน
นะ เดี๋ยวไปดูรีวิวใน Booking อีกที
อืม
ถ้าเกิดว่า Booking ไม่ต้องยกเลิกจองได้ถูกกว่านี้ก็จะได้เอา อาหารเช้าไม่เอาเนาะ
อืมอืม หากินเซเว่นเดี๋ยว
งั้นอาหาร
เช้าก็ปกติ
ซื้อโจ๊กเซเว่นห้าสิบบาท แต่ปกติเช้าก็ไม่เคยอยู่อะ แต่ไม่ไงเขาเก็บแล้วที่ร้านไม่ใช่เขาไม่มีแขก
อืม ไว้จัง
เนี่ยเซเว่นแม่งอยู่หน้าโรงแรมเที่ยก็ work มากเลย
อืม
ส่งของมาก็แค่ไปเดินโรงแรมหน่อยนึง ขี้เกียจเดินก็
ก็
ไปว่ายน้ำก็เดินขึ้นไปชั้นหนึ่ง
อืม
สระว่ายน้ำก็ได้อยู่ มีที่กั้นเด็กเหมือนที่นี่เลย
อืม
มีโอโซนด้วย
อืม
งั้นเราก็ส่งชุดว่ายน้ำ หน้ากากดำน้ำรองเท้า
อืม อืม
มาก่อน
อืม
กันดงกันแดดอันใหญ่มาก่อน
อืม
ถ้าเกิดจะเดินมากินกาแฟริมทะเลก็เดินมากินร้านนี้ เนี่ยวันนี้เปิดเนี่ย
อืมอืม อืม อืม อืมอืม มันก็ทางไหน อืม โอ้โอ้โอ้